ไม้แม่งบั๊กไอ้เหี้ยโดนดึงแล้วไม้บั๊ก
ใครดึงไปตื้อวะ
ไอปอน
ไม่รู้ใครดึงมาแต่ไม้บั๊ก
กูดึงเหรอ ไม่ได้ดึงนะอย่าลองดิ
งั้นงั้นไอ้ต้องดึง
เออต้องดึงได้ถึงมันจะไม่ใช่ยศแอดมินแต่ดึงได้
จริงดิจะต้องดึงเหรอฮะ
กูดึงเองแหละ
ต้องมียศเดี๋ยวโต้งยศใหญ่นะมึงเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีเหี้ยเชเขาทักมาแล้วบอกขอบคุณที่ไลค์นะครับ
อะ
กูไลค์รูปแม่งไอ้เหี้ย
กูไม่ไลฟ์หรอกไอ้เหี้ยเสียเวลา
มารยาท
จะมีคนดูไหม
ไปไลฟ์โพสต์กูดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย
ไม่เสี่ยวจะดูได้
ความความหน้าเหี้ยของมึงวะโต๊ะมางง หน้าแกงเหรอ หน้าเหี้ยวะ
หน้าหม้อไอ้ควายหน้าหม้อไอ้เหี้ยก็กูพิมพ์คำว่าหม้อแล้วแม่งเจอคำเนี้ย
เอ๊ะอย่างนี้มีความรักให้เธอผู้เดียวอ่ะ โกโก้
ตอนนี้เราจะเปิดเพจเปิดไอดอลค้างคืนกันนะครับ
อ่ะแล้วกู หากิฟก่อนหา หากิฟก่อน no no no
อย่าลืมบอกหมอให้
จะมีคนดูป่าวะ กูก็เห็นว่าน้องเขาทักทักกูมาตอนในห้าทุ่ม สี่สิบสี่นาที
ว่า ทักมาไงวะ
แชทดิสบอกว่าพี่ลงนานกันอยู่ปะครับว่าครับผมอาวีอยู่นะ คือน้องมาช้า
อ๋อไอ้ที่มึงเล่นกากเพราะว่ามึงห่วงตอบตอบแชทอยู่ใช่ไหม
เสือก
เอ้า
จริงๆกูไม่รู้หรอกนะว่าเขาเรียกกูพี่หรืออะไรเนี่ย เขาอายุเท่าไหร่ เขาเรียกกูอย่างนี้
เออ เออ เชี่ยหนาวจังวะ
เห็นหนาวเลย
อืมแต่กูหนาว